วัดสิงห์สามโคก วัดสิงห์สามโคก จังหวัดปทุมธานี เป็นวัดโบราณคู่บ้านคู่เมืองสามโคกกันมายาวนานครับ เป็นโบราณสถานสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 400 ปี ที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชมเป็นอย่างยิ่งครับ วัดสิงห์เป็นวัดโบราณที่สันนิษฐานกันครับ ว่าสร้างมาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยายังเป็นราชธานี ซึ่งก็สร้างอยู่ในช่วงประมาณสมัยอยุธยาตอนกลาง เป็นวัดโบราณที่มีความสำคัญของบ้านสามโคกปทุมธานี ตามพงศาวดารกรุงศรีอยุธยามีการกล่าวถึงการอพยพมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของชาวรามัญ หรือที่เรารู้จักกันว่าชาวมอญครับ หลายยุคหลายสมัยที่บ้านสามโคกและวัดสิงห์แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ที่ให้พระภิกษุที่อพยพหนีศึกพม่ามาพร้อมกับชาวมอญได้จำพรรษาที่วัดสิงห์แห่งนี้ วัดสิงห์จึงเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวสามโคกที่มีมาก่อนชาวรามัญหรือชาวมอญจะอพยพเข้ามาอยู่ที่บ้านสามโคกนี้ด้วยซ้ำครับ สถาปัตยกรรมของวัดสิงห์มีรูปแบบของศิลปะในสมัยอยุธยาหลายยุคที่ยังทรงคุณค่าคู่บ้านคู่เมืองสามโคกมาช้านาน วิหารน้อย วิหารน้อยเป็นวิหารหลังเล็กๆ ก่อด้วยอิฐอาคารทรงไทย มุงด้วยกระเบื้องเผากาบู ด้านหน้ามีหลังคาพาลัย ฐานวิหารมีลักษณะแอ่นโค้งเหมือนท้องเรือสำเภา มีลักษณะเป็นกึ่งมหาอุด เนื่องจากยังมีช่องแสงเล็กๆ ด้านข้างโบสถ์ไม่ปิดทึบแบบมหาอุดโดยแท้ครับ ภายในวิหารประดิษฐ์พระพุทธสิริมาแสน ประจำทิศตะวันตก พระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ สร้างจากศิลาทรายแดง ด้านหน้าพระประธานมีพระอัครสาวกยืนซ้ายและขวา อุโบสถเก่าแก่วัดสิงห์สร้างในสมัยอยุธยาตอนกลาง มีการบูรณะครั้งใหญ่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ประกอบด้วยกำแพงแก้วล้อมรอบ กำแพงแก้วก่อเป็นช่องสามเหลี่ยม ไว้ใส่ดวงประทีปเป็นอีกสัญลักษณ์ของศิลปะในสมัยอยุธยาตอนกลาง ทางเข้าทำเป็นซุ้ม โครงก่ออิฐแบบกูบช้าง ทั้งด้านหน้าและด้านหลังศิลปะแบบอยุธยา ตัวอาคารเป็นแบบทรงโรงมีมุกหน้า หลังคาเป็นแบบซ้อนสองชั้น และมีการลดระดับของหลังคาเป็นสามตับ จั่วมีลักษณะบีบเล็กและสูง โดยเป็นลักษณะของโบสถ์ทั่วไปของสมัยอยุธยา มีหลวงพ่อพระพุทธรัตนมุนีเป็นประธานประจำทิศตะวันออก ประดิษฐานภายในอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย รูปแบบศิลปะสมัยอยุธยา พร้อมด้วยพระอู่ทองรายล้อม อีกหนึ่งสถาปัตยกรรมที่หาชมยากแล้วในปัจจุบันครับ ก็คือวิหารโถงหรือศาลาดิน เป็นอาคารโถงเปิดโล่งสี่เหลี่ยม มุงด้วยกระเบื้องเชิงชาย บันแถลง รูปสามเหลี่ยม ปลายเรียวโค้ง รูปเทพพนมกับรูปดอกบัวอ่อนช้อยอย่างสวยงาม ศาลาดินจะมีเสาระเบียงเรียบเป็นเสาไม้กลมสีแดง ด้านในมีพระพุทธรูปหลวงพ่อโต พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ ประดิษฐานอยู่ ก่อด้วยอิฐเป็นพระประธานปางมารวิชัยในกรอบซุ้มเรือนแก้ว เป็นศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งมีอายุประมาณ 400 ปี ด้านหลังซุ้มเรือนแก้วเป็นพระประธานปางสายญาติ ประดิษฐานอยู่ก็คือหลวงพ่อเพชร ด้านข้างๆของศาลาดินจะมีกุฏิหลังเก่า เป็นอาคารเก่าสมัยอยุธยา ซึ่งได้รับอิทธิพลตะวันตกในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เป็นรูปแบบอาคารที่เกิดขึ้นใหม่ เป็นอาคารทรงจั่วสองชั้น ได้ถล่มลงเมื่อปี 2554 และได้รับการบูรณะให้กลับมาคงสภาพสวยงามสมบูรณ์เหมือนเดิมครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโกศพระยากราย ก่อด้วยอิฐฉาบปูน รูปแบบโกศโถทรงกระบอกกลม ปากผาย ได้บรรจุอัฐิพระเถระมอญซึ่งได้อพยพเข้ามาจากเมืองมอตมะ เมื่อประมาณ 200 กว่าปี สมัยสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สมัยรัชกาลที่ 2 โกศหลวงพ่อพญากรายตั้งอยู่บริเวณหน้าวิหารน้อย หลวงพ่อพญากรายก็คือพระไตรสรณทัตท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสิงห์ มีเชื้อสายของราชวงศ์มอญ ลักษณะของโกศมีขนาดใหญ่ สร้างตามรูปแบบศิลปะแบบมอญผสมไทย โดดเด่นด้วยรูปทรงที่ได้สัดส่วน ด้วยฝีไม้ลายมือปั้นปูนสดที่หาชมได้ยากครับ